สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Drawing Code อยู่นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ Revit VIP นะครับ วันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับ วิธีการบากคานเนาะนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะอาจจะเคยเจอปัญหาอยากบากคานนะเหมือนเราจะทำ ลักษณะของคาน girder ที่มันเป็นลักษณะ precast ที่บางทีมันต้องบากชิ้นงานถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดไม่ได้มีการบากคานหรือบากชิ้นงานเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเข้า shape ค่อนข้างลำบากนะครับดังนั้นเวลาเราใช้ ตัวคานน่ะเขียนบนงานเนี่ยคานส่วนใหญ่บน Revit ที่เราใช้งานมันจะเป็น component ทั้งนั้นนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องไป browse family ที่ structural framing ถูกไหมครับเลือกเข้ามาใช้งานนะ เดี๋ยวผมลองทำลักษณะคานปกติที่เราใช้กันก่อนนะครับ นี่เป็นคานในรูปแบบ component เนี่ยนะครับก็คือเป็นคาน default เหลี่ยมๆนี่แหละคราวนี้กรณีในการบากเนี่ย คานที่เป็น default แบบนี้นะครับมันจะบากไม่ได้นะครับเพราะนั้นวิธีการจะเขียนให้บากได้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีการเขียนเป็น model in place นะครับ แต่เลือก category เป็น structural framing นะฮะเดี๋ยวผมจะทำ simple ให้ดูนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นคานตัวนี้ หน้าตัดอยู่ที่40 คูณ 80 แล้วกันนะจำง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำใหม่อีกตัวหนึ่งนะผม copy grid ขึ้นมาอีกหนึ่ง grid หนึ่งเหมือนกันนะครับผมจะเขียนคานในตัวเดียวกันเลย นะครับแต่วิธีการเขียนของผมคือผมจะใช้ Model in Place นะ ไปที่ Structural ครับเลือก Model in Place เลือก Category ที่มันเป็น Structure นะครับแล้วก็เลือก Structural Framing กดโอเคนะครับเป็นคาน B1 400 คูณ 800 นะครับ เป็น B1 ใส่เลข1ด้วยนะครับกดโอเค จากนั้นแล้วผมจะเลือกคำว่า sweep ครับ นะ เลือก sketch path นะครับแล้วก็ draft ลงไปนี้ เป็น girder ของคานถูกไหมครับ finish ครับและก็ทำการ set up ตัวของ ตัวหน้าตัดคานนะครับ edit profile ครับนะเลือกด้าน east ก็ได้ นะครับเขียนหน้าตัดคานให้ตรงกันนะครับก็คือ40 คูณ 80 นั่นแหละนะครับ draft อย่างนี้ไปก่อน ข้างบน 400 นะครับ แล้วก็ความลึก 800 ถูกไหมครับจากนั้นแล้วก็ move ให้ไปอยู่ตรงจุดกลางครับ เนาะเรียบร้อยครับ Material เลือกเป็น ตัวของ precast ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นคอนกรีตปกติก็ได้นะ มันจะมีคอนกรีต precast อยู่เลือกคอนกรีต precast แล้วกัน นะครับกด finish นะครับกด finish อีกรอบหนึ่งเรียบร้อย นะครับให้คุณสมบัติเหมือนคานเหมือนกันนะครับ กด finish ไปข้างนอกครับนะเวลาทำ section คานทั้งสองตัวนี้ ก็ให้คุณสมบัติในการใส่ rebar ได้เหมือนกัน นะครับปึ๊บขึ้น rebar ให้ใส่ นะขึ้น rebar ให้ใส่เหมือนกันเห็นไหมฮะ ดังนั้นเวลาเราตัดเนี่ยถ้าเป็น component มันจะตัดไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ model in place เนี่ยเราจะตัดจะบากยังไงได้หมดนะครับวิธีการบากคือคลิกเข้าไปที่ตัวคานครับ edit in place นะครับและก็เลือก create เลือก void form ขึ้นมานะครับ extrusion void form นะครับและก็เลือกสี่เหลี่ยมนะ draft ลงไป draft ที่งานนี้ก็ได้นะครับ finish ครับ ดึงบากลงมา บากเป็นลักษณะ ตัว L เห็นไหมครับ บากได้ละ หรือจะบากเอียงก็ทำได้นะครับนะกรณีอยากบากเอียงลงไป สามารถบากได้นะครับ ไปที่ void เหมือนเดิมนะครับเลือก ตัวของ setup นะครับ pick up plane นะฮะแล้วก็เลือก plane ที่เราต้องการจะเขียนหน้าตัดโปรไฟล์ลงไปนะครับ บากแบบเอียง เห็นไหมครับบากได้เหมือนกันนะครับสามารถทำรูปแบบไหนก็ได้นะฮะทำตามหน้าตัดของ plane ที่เราต้องการเขียนนะครับลบ void ออกก็มีค่าเหมือนกันนะครับ คานก็จะกลับมาเป็นรูปแบบเดิมนะหรือจะเจาะทะลุเป็นวงกลมนะครับ เจาะทะลุวงกลมก็เจาะได้ นะครับ คราวนี้เวลาเราดึงแมสเนี่ยทะลุตัวคานเนี่ยถ้ากรณีที่ตัวงานมันอ่านยากมันอาจจะไม่ทำการ void ให้โดยอัตโนมัตินะฮะอาจจะต้องใช้ cut ช่วย cut ขีดไปที่ void แล้วก็ขีดไปที่ตัวคานนะครับเนาะแต่กรณีนี้เนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่า ผมไปเขียนนอกตัวงานแล้วนะครับแต่ผมขอกลับเข้าไปในงานอีกทีหนึ่ง กด finish ก่อนนะครับปึ๊บ เข้าไปอีกรอบนะฮะ edit in place ตัวงานนะครับเลือกไปที่ void form ครับ เลือกไปที่วงกลม กด finish นะครับดึง void เข้าไป ทะลุละ ทะลุเรียบร้อยละเห็นไหมครับ เนาะ บากอีกนิดนึงนะครับบากด้วยไป void form อีกทีนึง บาก2จุด กด finish นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะแก้ปัญหานะครับ ในส่วนที่เราต้องการอยากบากเสาบากคานทำหลักการเดียวกันหมดเลยนะฮะ ถ้าเป็นเสาก็ให้อยู่ใน category ของstructural column นะครับ ถ้าเป็นคานที่อยู่ใน structural framing นะฮะโอเคครับ ต้องขอขอบคุณคำถามที่จากเจ้าของคำถามด้วยนะครับ คุณเอื้องนะครับนะขอบคุณจากคำถามที่ถามเข้ามานะครับ ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ